ตอนนี้ลูกนกพิราบก็ อายุได้1วันแล้วครับ มันเพิ่งออกจากไข่มาเมื่อวานครับ แล้วก็อีกใบหนึ่งกำลังจะฟักตัวเลยครับ กำลังเจาะเปลือกไข่ออกมาเกือบจะหลุดแล้ว แม่มันยังคง กกไว้อยู่ครับ ส่วนเจ้าตัวนี้ก็เป็นตัวที่ออกมาเมื่อวานครับ มันก็มีศักดิ์เป็นน้องของบุญรอดครับ ตัวนี้จะเป็นน้องของบุญรอด อายุห่างกันเกือบปีเหมือนกันครับ ไหนขอดูหน่อย ขอดูหน่อย โอ้ยตีแรงอย่างนี้ไงครับ กำลังจะออกมาแล้ว กำลังจะออกมาแล้ว นั่นไง เจ้าตัวนั้นก็กำลังจะออกมาครับ อยู่ใต้ ขนของแม่มันครับ ใกล้แล้วครับ ใกล้เต็มทนแล้วน่าจะออกมาละ ใกล้แล้วจะหลุดออกมาแล้ว ใกล้แล้วครับ ใกล้จะหลุดออกมาจากเปลือกไข่แล้ว กำลังดันตัวเองอยู่ครับ กำลังดันตัวเองอยู่ นั่นไง กำลังดันตัวเองอยู่ ใกล้แล้วครับ ใกล้แล้ว นกพิราบก็จะ ลูกนกนี่จะเจาะเปลือกไข่ออกมาเองครับ แม่มันก็จะกกไปเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงวันที่ลูกนกพร้อมที่จะเจาะเปลือกไข่ออกมาก็ราวๆสัก 18 ถึง 20 วันครับ อยู่ราวๆนี้ แม่นกจะกกอยู่ 18 ถึง 20 วัน พอลูกนกพร้อมเนี่ย ลูกนกก็จะค่อยๆเจาะ เปลือกไข่ออกมาเองครับ ขั้นตอนเวลาในการเจาะไข่นี่ก็จะใช้เวลานานอยู่ครับ บางตัวก็ ไม่ถึงครึ่งวัน บางตัวก็วันหนึ่ง บางตัวนี่เลยวัน พวกที่เลยวันนี่ส่วนใหญ่จะไม่แข็งแรงครับ ส่วนใหญ่พอโตมาแล้วจะมีปัญหาพวกที่ใช้เวลาในการเจาะไข่เกิน1วันเนี่ยครับ ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยแข็งแรง ออกมาแล้วก็เดี๋ยวก็จะมีปัญหาละ แต่ถ้าไม่เกิน1วันเนี่ย6ชั่วโมง7ชั่วโมงเนี่ยดีมากเลยครับ อยู่ในเกณฑ์ดี ไหนขอดูอีกทีสิขอดูหน่อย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 เป็นไงโอ้นั่นไงครับจะหลุดออกมาแล้วเกือบจะหลุดออกมาแล้วหัวยังอยู่ข้างในไข่ครับใกล้จะหลุดออกมาแล้ว ใกล้แล้วใกล้จะหลุดออกมาแล้วอีกนิดเดียวเอง อีกนิดเดียวเองก็จะหลุดออกมาจากเปลือกไข่ครับมันพยายามถีบครับมันใช้เท้าพยายามยันเปลือกไข่อีกฝั่งหนึ่งฮะ มันก็เก่งเนาะเอาแล้วมันพยายามใช้เท้าฮะ หัวยังอยู่ข้างในเปลือกไข่อีกฝั่งนึงฮะแต่เท้านี่ออกมาละ ก็เหมือนมันกำลังมันยังก้มหัวอยู่นะครับครับมันถีบครับมันถีบเปลือกไข่แล้ว ไอ้เจ้าตัวพี่ที่ออกมาเมื่อวานก็ดิ้นหัวกระเดวกระเดวอยู่นี่ข้างนอกตัวโตกันเยอะเลยฮะ เอาละครับ มันถีบแล้วครับมันก็เป็นธรรมชาติมันครับมันถีบเปลือกไข่ฝั่งนู้นออกไปครับ เพื่อให้หัวของมันเนี่ยหลุดออกมาจาก เปลือกไข่ครับ ตอนนี้มันก็เหมือนคนนั่งก้มหน้าอยู่ครับก้มโดยซุกเข้าไปในไข่เปลือกไข่ฝั่งนู้นครับ ไหนขอดูอีกทีขอดูอีกทีขอดูอีกทีนั่นไงครับเอาละครับใกล้จะหลุดแล้วครับ ใกล้จะหลุดแล้วใกล้จะหลุดแล้วนั่นไงครับใกล้แล้ว แม่นกกระดุครับหวงครับช่วงนี้จะเป็นแม่ เอาละครับใกล้จะหลุดเต็มทนแล้วครับใกล้จะฟักออกมาเต็มทนแล้ว อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว มันก็พยายามใช้เท้าซ้ายมันนะครับ พยายามดัน ตอนนี้คงกำลังรวบรวมพลังอยู่ครับเพราะว่า เพิ่งคลอดเพิ่งฟักฮะก็พลังงานก็ยังน้อยอยู่นะแม่มันช่วยนิดนึง แม่มันช่วยนิดนึงช่วยจิกเพิ่มให้นิดนึง นี่ครับสภาพก็ประมาณนี้ครับรังของมัน ครับนั่นแหละครับนั่นแหละครับนั่นแหละครับใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับ ใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับใกล้จะหลุดออกมาแล้วจากเปลือกไข่ใกล้แล้ว อีกนิดนึงไอ้หนูสู้ๆหน่อยใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับ อีกนิดนึงไอ้หนูสู้ๆหน่อยสู้ๆหน่อย คือขั้นตอนนี้เราจะไปช่วยมันไม่ได้เลยครับเพราะว่านกจะมีสภาพความพร้อมของมันเองครับเนื่องจาก ขนมันยังไม่แห้ง นะครับยังเปียกๆอยู่แล้วก็ เส้นเลือดฝอยต่างๆที่มันเชื่อมระหว่างตัวมันกับผิวไข่ด้านในเนี่ยมันยังอยู่ เราจะไปยุ่งกับมันไม่ได้ครับต้องปล่อยมันครับ ปล่อยให้มันได้ใช้ขั้นตอนตามธรรมชาติของมันเองครับก็คือว่า มันจะได้ค่อยๆสัมผัสอากาศ การสัมผัสในตัวมัน ขนอ่อนของมันก็จะแห้งค่อยๆแห้งนะครับ คือถ้าเราไปเร่งมันเนี่ยไปช่วยมันเนี่ย ก็จะทำให้มันเกิด บาดเจ็บได้ ผิวฉีกขาดหรือ เปลือกไข่อาจจะคมเกินไป อะไรเงี้ยพ่อนกเข้ามาครับพ่อนกเข้ามาช่วยครับตอนนี้ พ่อนกเข้ามาช่วยครับผมก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันครับครั้งแรกเหมือนกันครับเนี่ย ว่าพ่อนกก็มีส่วนเข้ามาช่วยเหมือนกันนะ เข้ามาดูเหมือนกันว่าโอ้โหแต่มันก็เดินเก่งนะมันไม่เคยเหยียบนะผมไม่เคยเห็นมันเหยียบลูกมันเลย นานถึงจะได้เห็นสักครั้ง แต่เหยียบก็เหยียบไม่เบาคือมันเหยียบมันเดินข้ามไปกินอาหารอะไรเงี้ยมันก็จะ ไม่แรงมากครับไม่ได้เหยียบแรงครับเนี่ยมันเดินยังไงมันก็ไม่เหยียบ ครับมันลงไป ใกล้แล้วครับใกล้แล้วใกล้แล้วอีกนิดเดียวเอง พี่นกพี่มันก็ดิ้นชูหัวครับ เอาละครับจะหลุดมาแล้วจะหลุดแล้วจะหลุดแล้วจะหลุดแล้วครับอีกนิดเดียวเอง อีกนิดเดียวเองฮะอีกนิดเดียวเอง เดียวครับอีกนิดเดียว ใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับมันยัง นิ่งอยู่ฮะรวบรวมพลังอยู่ฮะตอนนี้รวบรวมพลังก่อน เอาแล้วครับใกล้แล้วครับรวบรวมพลังอยู่ครับ ขนอ่อนของมันก็ค่อยๆแห้งครับค่อยๆแห้งขึ้นเรื่อยๆ จะหลุดแล้วครับจะหลุดแล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว ใกล้แล้วครับอีกนิดเดียวครับหัวก็จะหลุดออกมาจากไข่แล้ว ใกล้แล้วครับมันดันตัวใหญ่แล้วครับตอนนี้ ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว อีกนิดเดียวครับหลุดออกมาแล้วหลุดออกมาแล้วจะหลุดออกมาแล้ว หลุดออกมาแล้วจะใกล้แล้วครับใกล้แล้ว อันนะครับหลุดออกมาแล้วครับตอนนี้หัวมันออกมาแล้วครับ แต่มันยังหมดแรงอยู่ครับมันยังหมดแรงอยู่ ออกมาแล้วเรียบร้อยครับตอนนี้มันออกมาแล้วครับเรียบร้อยออกมาจากเปลือกไข่แล้ว ออกมาแล้วครับเรียบร้อยนั่นแหละครับนั่นแหละครับ ตอนนี้ก็ออกมาแล้วเต็มตัว ครับนั่นแหละครับเรียบร้อยครับตอนนี้ออกมาแล้วครับ ตัวยังเปียกๆนิดๆครับมันก็พยายามซุกๆอยู่กับขนแม่มัน คงเพื่อให้ตัวแห้งแล้วก็ให้ได้รับไออุ่นด้วยครับ เนื่องจากมันเพิ่งออกมาเนี่ยก็ยังตัวเปียกๆขนเปียกๆอยู่เลยครับ เดี๋ยวเราก็จะปล่อยให้ขั้นตอนทั้งหมดก็ดำเนินไปตามธรรมชาติของมันครับคงจะไม่กวนมันแล้วครับ โอเคครับ นี่ก็เป็นเปลือกไข่ที่ลูกนกเพิ่งฟักออกมาครับ ข้างในก็จะมีเส้นเลือดฝอยฮะ ยังเปื้อนเลือดอยู่เลยฮะ ลูกนกเพิ่งฟักออกมาจากอันนี้เลย ดูกันชัดๆครับ